The Muse บ้านที่บอกรสนิยมความเป็นตัวคุณ
ที่เดียวครบจบเรื่องบ้านที่ เอส ซี จี Home บุญถาวร ทรี เค Home Base หาดใหญ่ ไม่ว่าจะบิวหรือรีโนเวทก็มีสินค้าครบวงจร ที่เดียวในสงขลาตั้งแต่ประตูรั้ว ปูกระเบื้อง ซ่อมหลังคา ต่อเติมกันศาสตร์ห้องน้ำห้องครัว ติดตั้งประตูหน้าต่างอลูมิเนียมและไวนิลแบรนด์ดัง ทั้งวินเซอร์และทอสเทมจะงานโครงการ งานรับเหมาเทพื้นคอนกรีต งาน landscape แค่แวะมาที่นี่ ราคาดีดีๆแล้วยังมีโปรรู้ใจช่างด้วยนะครับ มีแบบอยู่แล้วก็แวะมาประเมินราคากับทีม เอส ซี จี ได้เลยครับ เอส ซี จี Home บุญถาวร ทรี เค Home Base หาดใหญ่ แปดโมงเช้าถึง หนึ่งทุ่มทุกวัน ถนนเลี่ยงเมืองทางไปแยกสนามบิน ศูนย์ เจ็ด สี่ สอง หก ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ Facebook เอส ซี จี Home หาดใหญ่
อยากอยู่ค้ำฟ้าไปบูตึง
แต่ที่ตึงได้ไม่ต้องบูไม่ต้องมีคนค้ำงอทำไมที่นี่ให้ดอกเบี้ยเบาๆเริ่มต้นแค่
วิชาตัวเบาไปงอใบ
ศูนย์จุดสองเจ็ดเปอร์เซ็นต์
ขับลมปราณไปที่เส้าหลิน
แต่ไม่เศร้าถ้าตึงแล้วยังมีรถขับ
ฝึกยุทธชั้นสูงต้องไปหัวซาน
แต่ได้วงเงินสูงต้องสำนักตึงได้ไม่ต้องบู
สำนักตึงได้ไม่ต้องบูอยู่ที่ใด
ที่ Car for Cash ไงตึงได้ทั้งรถยนต์มอไซค์และบิ๊กไบค์ได้วงเงินสูงดอกเบี้ยต่ำไม่ต้องค้ำรถยังมีขับ
อุ้ยเลื่อมสนใจถามเพิ่มเติมไลน์มาที่ Car for Cash เงื่อนไขเป็นไปตามที่ผู้ให้บริการสินเชื่อกำหนด
กรุงศรีออโต้ สาขาหาดใหญ่ใกล้โรงแรม เจ บี ถนนจุติอนุสรณ์ ศูนย์ เจ็ด สี่ สอง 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 สี่ ศูนย์ ศูนย์ กด หนึ่ง
ไม่ว่าจะสายโดดร่มตีป้อม ล่ามอน หรือสายยิงไม่ยั้ง ตามฟัง Play Game Same Me กับดีเจตั้ม up skill ปลุกความเป็นเกมเมอร์ในตัวคุณ เล่ามันๆ จันทร์ถึงเสาร์
หกโมงเย็นเป็นต้นไป
ตามฟังที่ เก้าสิบสี่ เอฟ เอ็ม Club เอาล่ะ พร้อมแล้วตอนนี้นะครับ มาเลยนะจ๊ะกับช่วงนี้ Play Game Same Me กับผมดีเจตั้มอภิวัฒน์นะครับ Play Game Same Me Play Game Same Me เอาล่ะนะครับ ถ้าพูดถึงโปเกมอนเองเนี่ยนะฮะไม่มีใครไม่รู้จักหรอกนะนะฮะเจ้าปิกาชูปิกาชู <laughs> พยายามทำเสียงให้เหมือนอยู่นะฮะอ่ะปิกาจูแล้วก็เหล่าโปเกมอนต่างๆนะที่จริงๆแล้วนะครับคือเราอยากจะบอกว่าโปเกมอนเองมันก็แรกเริ่มเดิมทีเนี่ยนะฮะมาจากเกมในเกมบอยใช่ไหมที่เป็นการจับอ่าเหล่าปิกาจูเหล่าโปเกมอนนี่แหละนะฮะมา มา battle กันประมาณนั้น ซึ่งเราเองอะสารภาพตรงนี้เลยว่าเราอะไม่เคยเล่นเกมเต็มๆ เพราะว่าด้วยความที่เกมมันจะกึ่ง อาร์ พี จี แต่เราเชื่อว่าเกมโปเกมอนเองอะนะฮะก็คืออยู่ในความทรงจำของหลายๆคนแน่นอนเลยแหละนะครับ ย้อนกลับไปเนี่ยเมื่อปี สองพันสิบห้า นะครับมันมีเกมโปเกมอนเกมหนึ่งนะครับในชื่อว่าโปเกมอนทัวร์นาเมนต์นั่นเองนะครับคือง่ายๆเลยนะฮะว่าเป็นเกมที่เป็นเขาเรียกว่าเป็นเกมที่จับเอาโปเกมอนมา battle กันเนี่ยซึ่งเปิดให้เล่นครั้งแรกผ่านเกมตู้ในปี สองพันสิบห้า นะครับแล้วก็วางจำหน่ายนะครับผ่าน Nintendo Wii แล้วก็ Nintendo Switch นะเมื่อปี สองพันสิบหก ถึง สองพันสิบเจ็ด ตามลำดับประมาณนั้นนะครับแต่เรื่องนี้เนี่ยเราเอามาเล่าทำอ่าเรามาเล่าทำไมใช่ไหมคือจริงๆแล้วเนี่ยนะฮะจะบอกเลยว่าถ้าเกิดพูดถึงอีกเกมหนึ่งที่ชื่อว่า Tekken นะหรือว่า Tekken นั่นเองแล้วแต่คุณจะเรียกกันนะครับเป็นหนึ่งเกมต่อสู้นี่แหละนะฮะที่เราเนี่ยคือต่างเติบโตกันมานะครับชอบมากเลยอ่ะภาคโดยเฉพาะภาคสามอ่ะโยชิมิสึนี่คืออย่างเทพเลยนะนั่งปั๊มเลือดเลย ใช่ไหมหรือว่ากองก็ได้เออกองปล่อยพลังตดอะไรอย่างงี้นะฮะคือง่ายๆว่าเกม Tekken เองก็เป็นหนึ่งเกมในความทรงจำของเด็กโข่งเช่นกันนะฮะแต่ความพีคมันอยู่ตรงนี้นะฮะว่าผู้กำกับและผู้ให้กำเนิดเกม Tekken อย่างฮัสฮัตสึฮิโร่ฮาราดะนะฮะเขามีการแสดงความคิดเห็นนะฮะเกี่ยวกับเกมโปเกมอนทัวร์นาเมนต์นะครับว่าตัวเองเนี่ยนะครับมีความรู้สึกว่าอยากจะสร้างเกมโปเกมอนทัวร์นาเมนต์หรือว่า Pokken Tournament นะครับภาคใหม่ๆนะครับเหมือนกับว่าแฟนๆเนี่ยเรียกร้องให้เอาเกมนี้กลับมา remaster หรือว่ารีเมคหรือว่าสร้างใหม่สักทีได้ไหมเพราะว่าจริงๆแล้วเป็นเกมโปเกมอนต่อสู้หนึ่งในไม่กี่เกมที่มันก็มีความสนุกแหละนะฮะซึ่งแน่นอนนะครับว่าเรื่องนี้นะทางด้านผู้กำกับและผู้กำกับเกม Tekken เนี่ยนะฮะก็อยากจะมาทำเกมโปเกมอนจับมา battle กลับมาจับมา fight กันในสไตล์เกมแบบเกมต่อสู้แบบ Tekken นะคุณดดูเดือดเลยประมาณนั้น <laughs> นะฮะแต่ว่าจะบอกว่าตอนนี้เนี่ยนะครับคือตัวผู้กำกับเองอ่ะเขาก็ตั้งใจนั่นแหละนะแต่ว่าคือตรงนี้เนี่ยมันต้องอยู่กับการตัดสินใจของ Nintendo และ The Pokemon Company นั่นเองนะซึ่งเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์โปเกมอนนะครับว่าจะมีการอนุมัติให้สร้างเกมภาคใหม่หรือไม่นะครับแต่ว่าล่าสุดนะครับมีการยืนยันว่าบริษัทบันไดนัมโกะนะฮะแล้วก็ Nintendo รวมไปถึง Pokemon Company นะฮะก็มีความสัมพันธ์อันดีต่อกันนะครับและการที่เกม Pokken Tournament นะครับก็มีกระแสการตอบรับที่ดีจากแฟนๆเยอะมากนะครับซึ่งก็อาจจะมีหวังอยู่บ้างนะว่าเราอาจจะได้เล่นเกม Pokken Tournament ในภาคใหม่นะที่ความดุเดือดนะครับในการจับโปเกมอนมาต่อสู้กันในสไตล์แบบ Tekken ก็ว่าได้นะเออถ้ามันมีจริงๆเราคิดว่ามันก็น่าจะ เป็นมิติใหม่แห่งความแบบบันเทิงแหละนะฮะเตะกันพื้นแตกอะไรเงี้ย ปิกาชูแล้วก็ปล่อยพลังเอ่อพลังสายฟ้าแสนโวลต์เลยไหมประมาณนั้นนะครับอ่ะและนี่คือ Play Game Same Me นะครับประจำในช่วงเย็นๆวันจันทร์นี้กับผมดีเจตั้มอภิวัฒน์นั่นเองครับ Play Game Same Me Play Game Same Me.